สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเอ่อเหตุปะทะล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ที่เพิ่งเกิดเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมพื้นที่ตรงนี้เอ่อมันถึงเป็นปัญหากันมายาวนาน วันนี้เราจะลองมาสำรวจเรื่องนี้กัน โดยอิงข้อมูลจากบทความของ บี บี ซี ไทยนะครับ เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์ล่าสุด แล้วก็เอ่อสาเหตุลึกๆของข้อพิพาทรวมถึงความสัมพันธ์ของสองประเทศด้วย เริ่มที่เหตุการณ์เลยนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภากองทัพบกไทยรายงานว่าเอ่อพบทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ที่เราก็อ้างสิทธิ์อยู่ ก็เลยส่งชุดประสานงานเข้าไป แต่ปรากฏว่าเกิดการยิงปะทะกัน
อืม
ประมาณสัก สิบ นาทีได้ครับ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย
ค่ะ
ซึ่งมุมมองของสองฝ่ายก็ก็ต่างกันไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝ่ายไทยบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด เรายิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัว
ค่ะ
ส่วนทางกัมพูชาเขาก็บอกว่าไทยเริ่มยิงก่อน ขณะที่คุณภูมิธรรมรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกว่าเออมองเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า ไม่ได้มีเจตนาจะปะทะกัน
แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือท่าทีของผู้นำกัมพูชา
ครับ
สมเด็จฮุนเซนนี่ออกมาประณามค่อนข้างแรงเลยนะคะ ถึงขั้นเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่ปราสาทพระวิหารช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด โน่นเลย
โอ้โห ย้อนไปไกลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สั่งเสริมกำลังเข้าไปอีก ส่วนนายกฮุนมาเนตคนปัจจุบัน ก็โพสต์ Facebook มีภาพเก่าสมัยท่านเป็นทหารที่พระวิหารด้วยนะคะ แล้วก็ย้ำเรื่องการปกป้องสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์เชิงพื้นที่
อืม
การแสดงท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้ ก็อาจจะมองได้หลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเมืองภายในเพื่อเสริมบารมี หรือตอบโต้ฝ่ายค้านในประเทศเขาก็ได้ค่ะ
ครับ แต่เหมือนก็มีความพยายามจะลดความร้อนแรงลงอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีรายงานว่าพบทบของทั้งสองประเทศได้คุยกันแล้ว
อ๋อ ครับ
ทางไทยก็แสดงความเสียใจไปแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันว่าจะกลับไปใช้กลไกเดิมที่มีอยู่คือ คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี
ครับ เจ บี ซี นี่คือเวทีหลักที่คุยเรื่องเขตแดนกันอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ เพื่อคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย แล้วก็พยายามรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ การกลับไปใช้ เจ บี ซี นี่สำคัญนะคะ เพราะว่าปัญหาที่ช่องบก หรือที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตเนี่ย
ครับ
ที่เป็นรอยต่อไทยลาวกัมพูชา
ใช่ครับ
มันสะท้อนปัญหาใหญ่กว่านั้น คือแนวเขตแดนโดยรวมที่มันยังไม่ชัดเจน ไม่มีการปักปันที่สมบูรณ์ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่ยาวเกือบ แปดร้อย กิโลเมตรเลยนะคะ
ยาวมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ทับซ้อนทั้งทางบก อย่างพระวิหารหรือช่องบกนี่แหละค่ะ แล้วก็มีทางทะเลอีกอย่างเกาะกูดหรืออ่าวไทย คือสาเหตุเชิงโครงสร้างมันก็ซับซ้อนนะคะ มีทั้งเรื่องการใช้แผนที่คนละฉบับ
อ๋อ อันนี้ปัญหาคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ หลักเขตที่อาจจะเสียหายเคลื่อนย้าย หรือการตีความสนธิสัญญาเดิมไม่ตรงกัน อย่างส่วนที่สัญญาฟรังโกสยามปี หนึ่งแปดเก้าสาม ที่ใช้แผนที่ฝรั่งเศสกำหนดแนวเขตบางส่วน มันก็กลายเป็นจุดที่เอ่อตีความต่างกันมาตลอดอย่างที่คุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดีเคยชี้ไว้นะคะ
ครับ ที่ผ่านมาก็มีความพยายามแก้เรื่องนี้นะครับ นอกจาก เจ บี ซี ก็มี เอ็ม โอ ยู อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มี เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่พยายามวางกรอบแก้ปัญหาเขตแดนทางบก
อืม
แล้วก็ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมัยคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซน อันนั้นจะเน้นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ครับ แต่ก็ก็ยังไม่จบยังไม่มีข้อสรุปสุดท้ายออกมา
ใช่ค่ะ ยังคาราคาซังอยู่ มีประเด็นที่คุณสุภลักษณ์วิเคราะห์ไว้ก็น่าสนใจนะคะ คือความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยมันมีหลายระดับซ้อนกันอยู่
หลายระดับยังไงครับ
คือระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล โดยเฉพาะช่วงที่ผู้นำสนิทกันมันก็อาจจะดูราบรื่นดี แต่ขณะเดียวกันระดับประชาชนชายแดน
ครับ
เขาก็อาจจะใกล้ชิดกัน ค้าขายไปมาหาสู่กันเหมือนญาติ
อืม จริงครับ
แต่อีกด้านหนึ่งประชาชนทั่วไปในภาพรวมของแต่ละประเทศก็อาจจะมีมุมมอง หรือบางทีก็มีอคติต่อกัน ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากสื่อหรือประวัติศาสตร์ บาดแผลเก่าๆ
ครับ เข้าใจเลยครับ
ความซับซ้อนหลายชั้นแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้การจัดการปัญหาชายแดนมันมันยาก แล้วก็ยังมีปัจจัยการเมืองภายในของแต่ละประเทศเข้ามาอีกนะคะ
เกี่ยวข้องกันยังไงครับ
คือพอการเมืองในประเทศตัวเองไม่ค่อยนิ่ง ไม่มั่นคง ฝ่ายค้านหรือกลุ่มการเมืองต่างๆ ก็อาจจะหยิบยกประเด็นชาตินิยม หรือปัญหาชายแดนเนี่ยมาใช้โจมตีรัฐบาลได้ง่ายๆ
อ๋อ ครับ
อย่างในไทยก็อาจจะมีคนวิจารณ์ว่ารัฐบาลดูอ่อนแอไปหรือเปล่า หรือในกัมพูชาก็อาจจะมีเสียงว่ารัฐบาลประนีประนอมกับไทยมากไปอะไรแบบนี้นะคะ
มีอีกข้อสังเกตของคุณสุภลักษณ์ที่ผมว่าน่าคิดเหมือนกัน คือเหตุปะทะครั้งนี้มันเกิดหลังประชุม เจ บี ซี ไม่นานเท่าไหร่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ห่างกันไม่กี่สัปดาห์เอง
มันอาจจะสะท้อนปัญหาเอ่อการควบคุมสั่งการภายในกองทัพของฝ่ายไทยหรือเปล่า
อืม ก็เป็นไปได้นะคะ
ถ้าเทียบกับกรณีก่อนหน้านี้อย่างเรื่องข้อมูลไม่ตรงกันตอนถอนทหารที่ปราสาทตาเมือนธม
ค่ะ จำได้ค่ะ
มันอาจจะทำให้ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยอาจจะมีช่องว่างในการสั่งการ ซึ่งก็อาจจะเสียเปรียบกัมพูชาที่ดูเหมือนว่านายกฮุนมาเนตเขาคุมกองทัพได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกว่า
อืม ก็น่าคิดค่ะ
สรุปแล้วเหตุการณ์ที่ช่องบกล่าสุดนี้ก็เหมือนเป็นแค่ อาการล่าสุดของปัญหาเขตแดนที่มันฝังรากลึก ซับซ้อนแล้วก็เกี่ยวพันกับหลายเรื่องมาก ทั้งประวัติศาสตร์ การเมืองภายในประเทศ แล้วก็ท่าทีของผู้นำแต่ละยุคสมัย แม้ว่าตอนนี้จะกลับมาคุยกันผ่าน เจ บี ซี แล้ว แต่ดูเหมือนความท้าทายก็ยังยังมีอยู่เยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อนะคะว่า แม้จะมีพยายามใช้กลไก เจ บี ซี ใช้การทูตเพื่อลดความตึงเครียดต่างๆ แต่กลไกเหล่านี้มันจะมีประสิทธิภาพเพียงพอจริง ๆ หรือเปล่า ที่จะแก้ปมขัดแย้งที่มันหยั่งรากลึกขนาดนี้ได้อย่างยั่งยืน
ครับ
ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ แล้วก็ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งที่มันก็ยังคุกรุ่นอยู่ แล้วเหตุการณ์นี้มันจะส่งผลกระทบต่อการเจรจาเรื่องอื่น ๆ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างผลประโยชน์ทางทะเลร่วมกันที่ยังตกลงกันไม่ได้ยังไงต่อไป
ครับ น่าติดตามมากครับ
นี่คือประเด็นที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ